5 เรื่องจริงที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่อง ไลออนคิง ค่ะ ข้อที่ 1 ไลออนคิง เนี่ยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากนวนิยายนะคะของเชคสเปียร์ค่ะ ที่ชื่อว่าแฮมเล็ต และข้อที่ 2 นะคะ แต่เดิมแล้วเนี่ยแอนิเมชันเรื่องนี้ค่ะ ชื่อว่า King of Jungle ค่ะ แต่ว่าทีมงานก็เริ่มมาเอะใจนะคะ เพราะว่าเอ๊ะ Jungle ป่านะคะ แล้วสิงโตก็ไม่ได้อยู่ในป่าค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิงโตอยู่ในทุ่งหญ้าสวรรณานั่นเองค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น The Lion King นั่นเอง และข้อที่ 3 นะคะ เพลง Be Prepared ทุกคนจำได้ไหมคะว่ามันเป็นเพลงของที่สกานะคะ เดินเหมือนเป็นแบบกองทัพนะคะ กับหมาไฮยีน่านั่นเองค่ะ และฉากนี้นี่เองนะคะ เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากกองทัพนาซีของเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่ 2 เลย และข้อที่ 4 นะคะ ฉากฝูงกระทิงค่ะ ที่วิ่งเข้าใส่มูฟาซาในหุบเขานะคะ ในแอนิเมชันเนี่ยใช้เวลาแค่ 2 นาทีครึ่งค่ะ แต่ว่าชีวิตจริงอ่ะใช้ถึง 3 ปีเลยทุกคน และข้อที่ 5 นะคะ เสียงคำรามนะคะที่ได้ยินในเรื่องค่ะ ไม่ใช่เสียงคำรามของสิงโตค่ะ แต่ว่าเป็นเสียงคำรามของเสือโคร่งนั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเสือโคร่งเนี่ยมีเสียงที่มันดูมีพลังค่ะ ดุดันมากกว่า แล้วก็น่าเกรงขามมากกว่านั่นเองค่ะ และนี่ก็เลยเป็น 5 ข้อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องไลออนคิงค่ะ นี่เราโดนแกงมาโดยตลอดเลยเหรอ นึกว่าเสียงสิงโตทุกคนเป็นเหมือนกันปะ ถ้าใครนะคะชอบข้อไหนนะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามกันด้วยนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย